สวัสดีค่ะคณิตศาสตร์บายครูก,กุ้งในวันนี้นะคะจะพานักเรียนมารู้จักวิธีการหาผลคูณเชิงสเกลร์ถ้านักเรียนสังเกตชื่อเรื่องของวันนี้นะคะผลคูณเชิงสเกลร์แปลว่าคำตอบจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากต้องอยู่ในรูปของสเกลร์เท่านั้นซึ่งจะเป็นจริงหรือไม่เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับผลคูณเชิงสเกลาร์กำหนดว่าให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก2มิติหรือ3มมิติ a1 a2 a3 b1 b2 และ b3 เป็นสเกลาร์เป็นสเกลาร์ก็คือเป็นตัวเลขนักเรียนคิดแบบนี้นะคะถ้าเป็นสเกลาร์ก็คือเป็นตัวเลขธรรมดา จะอยู่ในรูปจำนวนเต็มเศษส่วนทศนิยมได้หมดเลยเขาบอกว่าผลคูณเชิงสเกลาร์ของ u และ v จะเขียนแทนด้วย u จุด v ซึ่งไอ u จุด v ตรงเนี้ยสัญลักษณ์ของผลคูณเชิงสเกลาร์เวลาเราอ่านเราอ่านว่า u คูณ v เราจะไม่อ่านจุด v นะคะ ทางนั้นที่เรารู้ว่าสัญ,ญลักษณ์จุดเนี่ยแทนผลคูณเชิงสเกลาร์ต้องอ่านว่า u คูณ v เพราะนั้นเขาบอกว่าถ้ากำหนดให้เวกเตอร์ u เท่ากับ a 1เวกเตอร์ i บวก a 2เวกเตอร์ j แปลว่าเวกเตอร์ u ตรงนี้มีสมาชิกเพียง2ตัวนะคะและเวกเตอร์ v เท่ากับ b 1เวกเตอร์ i บวก b 2เวกเตอร์ j เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก2มิติ จะได้ว่า u เ vector u คูณเ v e ตอร์ v จะเท่ากับ a 1คูณ b 1บวก a 2คูณ b 2เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตหรือวิธีการจำง่ายๆในการหาผลคูณเชิงสเกลาร์ของเวกเตอร์ก็คือถ้าเราสังเกตตรง i กับ i นะคะ i กับ i ให้เอาตัวหน้ากับตัวหน้าคูณกันเห็นไหมคะ a 1กับ b 1คูณกัน พอไปดูค่าของ j วบ้างค่าของ j คือตัวหลังใช่ไหมคะเราก็เอา a 2กับ b 2ไปคูณกันเห็นไหมคะหน้าคูณหน้าบวกหลังคูณหลังจากนั้นนำผลลัพธ์ไปบวกกันก็จะกลายเป็นคำตอบของเวกเตอร์ U คูณเวกเตอร์ V เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก3มิติวิธีการทำก็เหมือนกัน สามมิติก,ก็คือมีสมาชิก3ตัวนั่นคือมันจะมีค่าของ k เพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะพอมี k เพิ่มเข้ามานักเรียนก็เ,นเ,เอา a 3กับ b 3ไปคูณกันอ่ะตรงนี้เป็นนิยามของผลคูณเชิงสเกลาร์นทวนนิดนึ่งนะการหาผลคูณเชิงสเกลาร์นำตัวหน้าคูณตัวหน้าบวกตัวหลังคูณตัวหลังและคำตอบต้องเป็นสเกลารก็คือเป็นตัวเลข ตัวอย่างข้อนี้กำหนดว่าจงหาเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เมื่อกำหนดเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v มาให้เราจะหาค่าของเวกเตอร์ u คูณกับเวกเตอร์ v นะอ่ะหายังไงตัวหน้าคูณตัวหน้าตัวหน้าคืออะไร2กับลบ3าคูณลบสใส่วงเล็บซะจะได้ เ,เขียนข้อหมายเขียนวงเล็บที่กันเป็นการคูณใช่ไหมตัวหน้าคูณตัวหน้าบวกตัวหลังคืออะไร3กับ4 3คูณกับ4จากนั้นหาผลลัพธ์2คูณลบ3กลายเป็นลบ6บวก3คูณ4เป็น12ลบ6บวก12ก็จะเหลือเพียงแค่6เพราะฉะนั้นคำตอบของ เวกเตอร์ยคูณเวกเตอร์วจะมีค่าเท่ากับ6เห็นไหมคะเรื่องนี้ไม่ยากเลยถ้านักเรียนทำความเข้าใจนะตัวอย่างถัดมาบอกว่าให้เราหาเวกเตอร์วคูณเวกเตอร์ยูเขากำหนดให้เอาเวกเตอร์วขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเวกเตอร์วคูณเวกเตอร์ยใช่ไหมอ่ะวคืออะไร 1-2-3ลบ2ลบ3เอาไปคูณกับเวกเตอร์ u คือ4-1-2ลบสสังเกตว่าข้อนี้ค่าของเวกเตอร์ u ไม่ได้เขียนในรูปของ ijk แต่เขียนในรูปของเวกเตอร์เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันที่บอกว่าหน้าคูณหน้าหลังคูณหลังเพราะฉะนั้นเ,าเรามี3 3มสมาชิก3ตัวใช่ไหมคะเราก็คู่ที่1คู่ที่1นี่1คูณกับ สี่บวกคู่ที่สองก็คือคู่กลางก็เป็นลบสองคูณกับหนึ่งบวกคู่สุดท้ายคือลบสามคูณลบสองหนึ่งคูณสี่หนึ่งคูณสี่ได้สี่บวกลบสองคูณหนึ่งได้ลบสองบวกลบสามคูณลบสองก็ไม่ติดลบแล้วสามคูณสองกลายเป็นหกจากนั้นหาผลลัพธ์ สี่ลบสองก็จะเหลือสองสองไปบวกกับหกกลายเป็นแปดก็จะเป็นคำตอบของเวกเตอร์วีคูณกับเวกเตอร์ยูตัวอย่างถัดไปโจทย์กำหนดเวกเตอร์ยูเวกเตอร์วีเวกเตอร์วิวมาให้ให้เราหาเวกเตอร์ยูคูณเวกเตอร์วีบวกกับเวกเตอร์ยูคูณเวกเตอร์วิว ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราหาทีละคู่นะอ่ะเราหาเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v ก่อน u คูณ v อ่ะ u กับ v นะคืออะไรอะ่ะลบ4 24ใช่ไหมคะ v คือ27ลบ7อ่ะเท่ากับจับคูณคู่แรกลบ2คูณ4คูณเลยนะลบ2คูณ4ได้ลบ8 นะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วไม่ต้องเขียนแต่ละตัวแล้วจับคูณเลยบวกคู่ที่2อง,องดได้14บวกคู่ที่3 4มคูณลบเก็จะติดลบใช่ไหมสี่เจดได้28่บลบแบวกกับ14บสี่เทไร่ลบแบวกสิก็จะมีค่าเป็น6กใช่ไหมคะห บวกกับลบ28ก็จะติดลบ22ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้อะไรได้เวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v แล้วต่อไปไปหาอะไรหาเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ w อ่ะ u เอะ u มา u คือลบ4 2 4 คูณกับ W คือ6ลบ3 0ลบ4คูณกับ6ติดลบเท่าไหร่4ีเป็น24บวก2คูณลบ3ติดลบ6บวก4คูณ0ได้0ใช่ไหมลบ24บวกลบ6กลายเป็นลบ30ไปบวกกับศูนย์ก็ยังได้ลบ30อยู่ดี ต่อไปโจอบ,บอกว่าโจถามไรเราโจถามว่าเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ด้เไดเท่าไหร่เราก็เอาผลลัพธ์ที่หามาได้ตัวนี้ลบ22กับลบ30ไปทำไมกันไปบวกกันเป็นลบ22เนาะบวกกับลบ30คำตอบก็จะติดลบเท่าไหร่ ห้าเป็นคำตอบในข้อนี้นะก็ไม่ยากอีกแล้เพียงแต่เขาประยุกขั้นตอนก็จะเพิ่มขึ้นตัวอย่างถัดไปในข้อที่2ย่อยค่าของ uvw ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะโจทย์ให้เราหา u บวก v ก่อนอ่าเราหามี2วงเล็บไงเราก็หาเวกเตอร์ u บวก เวกเตอร์ v อ่ะ u กับ v บวกกันนะลบ4 2 4บวกกับ2 7ลบ7เห็นไหมเพราะฉะนั้นบวกกันได้เท่าไหร่ตัวบนบวกกันลบ4กับ2บวกกันติดลบ2ตัวกลาง2กับ7บวกกันได้9ตัวล่าง4บวกกับลบ7ก็จะติดลบ สามเพราะฉะนั้นก็จะได้ผลลัพธ์ของเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v แล้วขั้นตอนต่อไปหาอะไรเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v, v เอา u มา u คือลบสี 4, 2, 4. ่สองสี่เห็นไหมอ่ะเท่าทีนะเขาให้เอาไปลบ เขาให้เราไปลบใส่ลบไปเลยง่ายกว่าเนาะใส่ลบไปเลยลบกับเวกเตอร์ v v คือ2 7แล้วก็ลบ7อ่ะได้อะไรตรงนี้ได้อะไรลบ4ลบ2กลายเป็นลบ6กลบ7็ก็จะติดลบ5 4ลบกับลบ7ลบกับลบกลายเป็นบวก4บวกเจดได้่ไรคะ4บวก7กลายเป็น 11เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ผลลัพธ์ออกมา2วงเล็บแล้วเราก็สามารถสรุปตามโจทย์ได้ดังนั้นจะได้ว่าเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ V คูณกับเวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ V ใช่ไหมเอาไปคูณกันเอาอะไรคูณกันวงเล็บแรกเป็นลบสองเก้าลบสาม เอาไปคูณกับลบหกลบห้าจากนั้นการคูณเวกเตอร์ ector, ใช่ไหมตัวบนคูณกันใช่มลบสองคูณลบหกลายเป็น2 6และ12ไม่ติดลบบวกตัวกลางคูณกัน9ก้าคูณลบห้าได้45ติดลบสีบวกตัวล่างคูณกัน ลบสคูณสิก็จะติดลบ33มมใช่ไหมจากนั้นหาผลลัพธ์หาผลลัพธ์ลลออกมา12บวกกับ12บวกกับลบสีก็จะติดลบเท่าไหร่ลบสาลบสาไปบวกกับลบสาก็จะติดลบเป็น66กกลายเป็นคำตอบ ในข้อนี้ต่อไปกรณีทั่ไปนะคะเขาบอกว่าให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก2มิติหรือ3มิติจะได้ว่าเวกเตอร์ u จะตั้งฉาก u จะตั้งฉากกับ v ได้ก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v แล้วได้ผลลัพธ์เป็น0 แปลว่าเราก็ใช้วิธีการคูณเวกเตอร์เหมือนที่ผ่านมาเมื่อก,กี้นะพอคูณแล้วถ้าข้อไหนคูณแล้วผลลัพธ์เป็นศูนยแปลว่าเวกเตอร์สองเวกเตอร์นั้นตั้งฉากกันแต่ถ้าไม่ใช่ศูนยแปลว่าตั้งฉากไหมก็ไม่ตั้งฉากกันอ่ะลองดูตัวอย่างตัวอย่างบอกว่าจงพิจารณาว่าเวกเตอร์แต่ละข้อต่อไปนี้ตั้งฉากกันหรือไม่นะคะในข้อแรกอยากรู้ว่าตั้งฉากไหม จับคูณเลยสองสามของไม่ต้งให้ชื่อเรามาเราไม่ตั้งชื่อก็ได้สองสก็3าลบสจับคูณเลยตัวบนคูณกันสองคูณสได้6บวกตัวล่างคูณกันสามคูณลบสได้ลบ6กบวกลบหได้เท่าไหร่ได้0แปลว่าตั้งฉากไหมตั้งฉากจบแล้วในข้อที่1ได้ศูนย์เมื่อไหร่คือตั้งฉาก ถ้างไม่ใช่ศูนย์คือไม่ตั้งฉากอ่ะข้อที่สองเป็นเวกเตอร์3ามมิติเพราะเป็นอ e ีสมาชิก3ตัวนะก็จับคูณกันเหมือนเดิมอ่ะจับมาคูณกันตัวบนคูณกัน2อคูณสเป็น4บวกตัวกลาง1นคูณลบสได้ลบสบวก2อคูณหได้2อ่ะ สีบวกลบสก็จะเหลือ2ใช่ไหมสองบวกสก็จะเป็น4แปลว่าข้อใีนตั้งฉากไหมไม่ตั้งฉากทำไมถึงไม่ตั้งฉากละ่ะเพราะผลลัพธ์ไม่ใช่0นแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะก็เป็นการหาผลคูณเชิงสเกลาร์ของเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองเรียนแบบจากตัวอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้ในวันนี้สวัสดีค่ะ